บทที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในขณะนี้ซูจื้ออยู่ไม่รู้ว่าเธออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือความฝัน หรือเป็นแรงปรารถนาก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง อย่างไรก็ตามเธอเห็นใบหน้าของเย่เฉินอย่างชัดเจน นี่คือผู้มีพระคุณที่เคยช่วยตัวเองและพี่ชายให้พ้นจากเงื้อมมือของกลุ่มนินจาญี่ปุ่น นี่คือผู้มีพระคุณที่เคยดุว่าการช่วยเหลือตัวเธอและพี่ชายเป็นเพียงผลพลอยได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูจื้อหยูก็ยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นความฝันหรือไม่ก็ตาม เมื่อปลายนิ้วที่เย็นชาของซูจื้อหยูสัมผัสร่างกายของเย่เฉินในทันที เธออดไม่ได้ที่จะอุทาน ใช่เลย คุณจริงๆด้วย เย่เฉินกำลังจะวางเธอไว้ข้างๆตู้ไห่ชิงแต่ซูจื้อหยูตื่นขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด ซึ่งทำให้เขาประหลาดใจ ในเวลานี้ซูจื้อหยูตะโกนอย่างตื่นเต้น ผู้มีพระคุณเป็นคุณจริงๆด้วย เย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อย ละเมอแล้วอีนางเอ้ย ไปนอนต่อซะ หลังจากพูดเสร็จเขาก็เอื้อมมือไปแตะหน้าผากเธอ พลังงานทางจิตวิญญาณเล็กน้อยแทรกซึมเข้าไปในสมองของซูจื้อหยู ทำให้เธอผล็อยหลับไปทันที เย่เฉินมองไปที่ซูจื้อหยูที่กำลังหลับอยู่ และอดไม่ได้ที่จะตบริมฝีปากของเขา เอ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงตื่นเร็วจังวะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เขาจึงแตะหน้าผากตู้ไห่ชิงเบาๆเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ตื่นขึ้นในเวลาอันสั้น ทันทีที่เย่เฉินทำสิ่งนี้เสร็จก็มีเสียงดังมาจากปลายอุโมงค์อีกด้าน เฉินเจอข่ายรีบพูด นายน้อยการเคลียร์ช่องจราจรที่ทางเข้าอุโมงค์น่าจะใกล้เสร็จแล้ว ออกไปจากที่นี่เร็วๆเถอะ เย่เฉินพยักหน้าและไม่สนใจที่จะวางซูจื้ออยู่ลงก่อนเขาอุ้มเธอพาดที่ไหล่ซ้ายด้วยมือข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งเขาก็จับตู้ไห่ชิงที่หมดสติและพาดเธอไว้ที่ไหล่ขวา จากนั้นเขาก็พูดกับเฉินเจอไข่ว่าไปกันเถอะ ในเวลานี้ที่ปลายอีกด้านของอุโมงค์เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งลำเลียงชายสี่คนลูกน้องของซูเฉิงเฟิงไปที่คอกสุนัขของหงห้าและเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำยังคงอยู่ที่ปากอุโมงค์ลำหนึ่งจอดอยู่บนถนนทางหลวงและอีกลำหนึ่งกำลังลอยตัวอยู่บนอากาศคอยรายงานความเคลื่อนไหว เย่เฉินรีบพาแม่และลูกสาวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นจึงก้าวขึ้นพร้อมกับเฉินเจอข่าย เฉินเจอข่ายตรงไปที่นั่งนักบินร่วมในห้องนักบินและพูดกับนักบินว่าไปได้ กลับไปที่โรงแรม นักบินดึงเฮลิคอปเตอร์ขึ้นทันทีและบินไปยังเมืองจินหลิงด้วยความเร็วสูงสุด ระหว่างทางเฉินเจอข่ายได้โทรหาเจ้าหน้าที่โรงแรมแล้ว ให้เตรียมห้องพักให้กับสองแม่ลูก ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับซูรัวลี่และลูกเรือสองสามคนที่ทรยศต่อตระกูลซู ยังมีห้องจำนวนมากบนชั้นนี้ ยี่สิบ นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ชั้นบนสุดของโรงแรมป่านจินฮานกง ในตอนนี้ด้านบนสุดทั้งหมดไม่มีเจ้าหน้าที่บริการแม้แต่คนเดียวยกเว้นคนสนิทของเฉินเจอข่าย เย่เฉินอุ้มแม่และลูกสาวไว้บนบ่าของเขาและส่งตรงไปยังห้องที่เฉินเจอข่ายจัดไว้ เย่เฉินตรวจสอบเวลาและพูดกับเฉินเจอข่าย ผมกะว่าประมาณสักสองทุ่มทั้งสองคนก็น่าจะตื่นแล้วอันดับแรกจัดพนักงานหญิงที่ไว้ใจได้สักสองสามคนให้มาคอยดูแลพวกเธอ เฉินเจอข่ายพยักหน้าทันทีและพูดว่า ได้ครับไม่ต้องห่วงฉันจะจัดการให้เอง ในขณะนี้โทรศัพท์มือถือของเย่เฉินได้รับข้อความข่าวด้วยคำสั้นๆแต่ได้ใจความ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งใหญ่ในอุโมงค์ภูเขา สถานการณ์ดูน่ากลัวมาก หลิวจ้านอาชญากรเบอร์หนึ่งถูกฆ่าตาย ส่วนตัวประกันสองคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บทที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เขารีบเปิดข้อความข่าวนี้และพบว่ามันกลายเป็นข่าวสดที่เผยแพร่โดยสื่อท้องถิ่นประจำจินหลิง อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์ถนนสายนี้ได้รับการเคลียร์ช่องจราจรเรียบร้อย และตำรวจเข้าไปในที่เกิดเหตุทันที ภายในสถานที่เกิดเหตุรถโรลส์รอยซ์ถูกชนยับเยิน ทางเจ้าหน้าที่ยังพบหลิวจ้านถูกยิงทะลุด้านหลังศีรษะ ทำให้ผู้พบเห็นหนังศีรษะชาขึ้นทันที เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คิดว่าหลิวจ้านประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เท่านั้น แต่พวกเขาไม่คิดว่าหลิวจ้านจะถูกยิงตายด้วย ทำให้เหตุการณ์นี้ดูซับซ้อนขึ้นมาทันที ทำไมหลิวจ้านถึงถูกยิง ใครกันที่ยิงเขา สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจยากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือตัวประกันทั้งสองหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สำนักข่าวในพื้นที่ยังรายงานรายละเอียดการหายตัวไปของตัวประกันอีกด้วย ตามรายงานของทางตำรวจพบเลือดและร่องรอยของตัวประกันสองคนอยู่ที่ด้านหลังของรถโรลส์รอยซ์ที่ถูกชนยุบ และขนาดรองเท้าของตัวประกันยังหายไป จากหลักฐานในรถทางเจ้าหน้าที่รายงานว่าตัวประกันยังอยู่ในรถขณะที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกับอาชญากรหลิวจ้าน อย่างไรก็ตามตัวประกันทั้งสองหายตัวไปอย่างไร้วี่แวว เมื่อพิจารณาจากความแรงของรถที่ถูกชนทั้งสองยังไม่ตายคาที่ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเจ้าหน้าที่ยังสงสัยว่าทั้งคู่จะหายตัวไปได้ยังไง ในขณะนี้ข่าวที่หลิวจ้านปรากฏตัวในจินหลิง และการจับตัวประกันพร้อมวัตถุระเบิดเต็มตัวได้กระตุ้นความสนใจอย่างมากไปทั่วประเทศแล้ว ดังนั้นเมื่อข่าวนี้เผยแพร่ในจินหลิง มันจึงแพร่กระจายไปทั่วประเทศทันที สำนักข่าวท้องถิ่นที่เพิ่งเปิดหัวข้อข่าวใหม่ได้รับการพิมพ์ซ้ำและเผยแพร่โดยผู้สื่อข่าวในประเทศรายใหญ่ๆอย่างรวดเร็ว จำนวนผู้แสดงความคิดเห็นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และการค้นหายอดนิยมของเวยป๋อก็พุ่งพรวดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นผู้คนทั่วประเทศเริ่มให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดว่าตัวประกันทั้งสองคนหายไปไหน เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสนใจอย่างมากจากคนทั่วประเทศ เย่เฉินจึงพูดกับเฉินเจอข่ายทันทีว่า ประธานเฉินให้คุณติดต่อบรรดานักวิเคราะห์ข่าว และเผยแพร่เรื่องราวว่าตัวประกันสองคนที่หายตัวไปที่แท้จริงคือตู้ไห่ชิงและซูจื้ออยู่ทุกที่บนสื่อออนไลน์ คุณต้องให้ชาวเน็ตทั่วประเทศรู้ว่าผู้ที่ถูกลักพาตัวคือลูกสะใภ้และหลานสาวคนโตของตระกูลซูทำตามที่ผมบอกนะ เฉินเจอข่ายรีบถาม นายน้อยท่านต้องการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ถ่ายพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับ ในกรณีนี้ตระกูลซูก็จะจบเห่ เย่เฉินโบกมือของเขา ใจเย็นๆอย่าพึ่ง วิดีโอในมือของผมเป็นทีเด็ดมันเร็วเกินไปที่จะใช้มันตอนนี้ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็เยาะเย้ยและพูดต่อ ผมต้องการปล่อยให้อิทธิพลของเรื่องนี้โหมโรง ไปก่อนจนกระทั่งมันหมักหมมถึงขีดสุดเพื่อที่การหายตัวไปของตู้ไห่ชิงและซูจื้อหยูจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าสงสัยระดับชาติ สิ่งนี้จะทำให้ชาวเน็ตคลั่งไคล้ การวิพากษ์วิจารณ์และการอภิปรายจะทำให้ทุกคนกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะรู้คำตอบ จากนั้นผมจะเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้และตระกูลซูก็จะถูกฝังโดยตรง หลังจากนั้นเย่เฉินก็สั่งอีกทันที ประธานเฉินคุณไปติดต่อพวกสมาคมนักวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องต่างๆที่มีผู้คนติดตามจำนวนมากมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ เราจะใช้จังหวะที่บ้าคลั่งของผู้คนมาเป็นหัวข้อเสวนา ให้นักวิเคราะห์วิจารณ์เหล่านี้พยายามคาดเดาเรื่องราวของตู้ไห่ชิงและซูจื้อหยู และการสมรู้ร่วมคิดบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ใครๆก็สามารถพูดได้ว่านี่คือฝีมือคู่แข่งทางธุรกิจของตระกูลซู แต่จะมีสักกี่คนที่กล้าเดาว่าสองแม่ลูกคู่นี้จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญทางโลก ให้มีคนทำนายว่าสองแม่ลูกอาจจะตายไปแล้วอีกไม่นานคงจะพบศพ จากนั้นในการคาดเดาและเสวนาในหัวข้อเหล่านี้ผสมผสานกับความจริงบ้าง ให้ผู้ชมบางคนคาดเดาว่าสองแม่ลูกอาจถูกฆ่าโดยตระกูลซูจริงๆเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องลึกลับที่ระบาดไปทั่วทุกหัวระแหง เมื่อนั้นแหละผมจะประกาศคำตอบตระกูลซูจะไม่กล้าแม้แต่จะคิดแก้ข่าวในครั้งนี้ บทที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในเวลาเดียวกันตระกูลซูแห่งเยนชิง ซูเฉิงเฟิงถือโทรศัพท์อ่านเนื้อหาข่าวและแทบเหวี่ยงโทรศัพท์ทิ้ง แล้วดุอย่างฉุนเฉียว ระยำเอ้ย มาชงซินไอเวนนี่มันทำงานยังไงวะ ทำไมจื้อหยูถึงอยู่ในรถด้วย ตอนนี้ตู้ไห่ชิงและจื้อหยูเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้หมาชงซินและคนอื่นๆตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ซูโชเดกลัวตัวเองพูดไร้สาระเขาจึงแสร้งทำเป็นสงบและพูดว่า พ่อครับหมาชงซินติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้ ส่วนพี่สะใภ้กับจื้อหยูจะเป็นหรือตายเรื่องนี้ยังไม่ทราบ พ่อคิดว่ามีใครบางคนจงใจเล่นงานตระกูลซูของเราลับหลังหรือเปล่าครับ ในความเป็นจริงผู้เฒ่าซูต้องการเพียงชีวิตของตู้ไห่ชิงเท่านั้น ส่วนซูโชเดต้องการยุติปัญหาเรื่องการสืบทอดอำนาจในอนาคต จึงให้ลูกน้องค้นหาครอบครัวของหลิวจ้าน เพื่อเพิ่มเงิน ยี่สิบ ล้านให้หลิวจ้านลากซูจื้อหยูไปฆ่าทิ้งด้วย ทว่าในตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่ซูจื้อหยูก็ยังคงหายตัวไป ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงจงใจเปลี่ยนหัวข้อและดึงความสนใจของผู้เฒ่าซูไปเป็นฝ่ายศัตรูของตระกูลซูลงมือทำลับหลัง ผู้เฒ่าซูพูดด้วยใบหน้าย่นในเวลานี้ ฉันยังบอกไม่ได้ว่าสิ่งนี้เป็นปัญหา ตอนนี้ผู้คนก็หายไปแล้วไม่มีเบาะแสใดๆที่มีค่าเลย ฉันยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ ทั้งหมดนี้ดูแปลกประหลาดไปหมด มันแปลกมากจริงๆ ซูเฉิงเฟิงผู้อยู่ในสมรภูมิการต่อสู้เชิงกลยุทธ์มาหลายสิบปี ไม่เคยเจอเรื่องประหลาดแบบนี้มาก่อน ขณะที่เขาเอ่ยปากเขาพูดอย่างเย็นชาว่า ตอนนี้ฉันมีคำถามมากมายที่ต้องการคำตอบ ข้อแรกทำไมจื้อหยูถึงอยู่ในรถ หลิวจ้านนั้นถูกหมาชงซินวิเคราะห์อย่างแน่ใจก่อนให้เขารับงาน และงานที่ฉันให้หมาชงซินนั้นก็ชัดเจนมาก ฉันบอกเขาไปนานแล้วว่าจัดการเฉพาะตู้ไห่ชิงเท่านั้น ไม่ว่าจื้อหยูหรือจื้อเฟยอยู่ที่นั่น อย่าทำร้ายพวกเขา ดีนะที่จื้อเฟยบินกลับมาที่เยนชิงก่อนเวลาอันควร แต่ทำไมจื้อหยูถึงขึ้นรถไปด้วย นี่มันขัดคำสั่งของฉันชัดๆ ซูโชเด รีบพูด พ่อครับหลิวจ้านจะเชื่อใจได้แค่ไหน เป็นไปไม่ได้ ผู้เฒ่าซูพูดอย่างหนักแน่น ฉันเข้าใจสถานการณ์ของบุคคลนี้ดี ความโหดร้ายก็เป็นอีกด้านหนึ่ง และการทำสิ่งต่างๆอย่างมืออาชีพก็เป็นเรื่องหนึ่งเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นทุกกรณีที่เขาเคยทำมาก่อนมีการวางแผนล่วงหน้าที่ยอดเยี่ยม และเขาได้ดำเนินการอย่างแน่วแน่ตามแผน และจะไม่ออกนอกเส้นทางในระหว่างดำเนินการตามแผน นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมตำรวจถึงจับเขาไม่ได้ คนคนนี้สามารถเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนได้อย่างชัดเจนเมื่อเขาทำสิ่งต่างๆมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเขาที่จะนำจื้อหยูเข้าไปในรถด้วย เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วการแสดงออกของผู้เฒ่าซูก็เข้มงวดขึ้น และเขาตะโกนเสียงดัง ต้องมีคนอื่นสั่งให้เขาทำเช่นนี้ ซูโชเด รู้สึกหวาดกลัวจนอดไม่ได้ที่จะกดวิญญาณไม่ให้ออกจากร่างและเขาพูดอย่างรวดเร็วว่า พ่อครับเนื่องจากหลิวจ้านติดต่อกับหมาชงซินโดยตรง ผมเดาว่าหมาชงซินอาจมีคนซื้อตัวเขาก็ได้นะครับ ประกอบกับเขาก็หายตัวไปด้วย หลังจากพูดเสร็จซูโชเดพยายามสังเกตปฏิกิริยาในการแสดงออกของผู้เฒ่าซูทันที เคล็ดลับของเขาคือการเพ่งความสนใจไปที่หมาชงซิน อย่างไรก็ตามหมาชงซินนี้ทำงานผิดพลาด ประกอบกับการหายตัวไปของเขาโดยไม่มีเหตุผลและไม่ทราบที่อยู่ ชายชราคงไม่พอใจเขามากเวลานี้โยนความผิดให้เขาแน่นอน มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด นอกจากนี้ใครจะไปรู้ว่าหมาชงซินนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันจะดีกว่าถ้าเขาตายโยนความผิดทั้งหมดให้เขาและเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อธิบาย บทที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ในเวลานี้ผู้เฒ่าซูส่ายหัวเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า หมาชงซินจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ดีนักก็จริง แต่ฉันยังคงไม่สงสัยในความจงรักภักดีของเขา ซูโชเด เติมเชื้อเพลิงและความริษยาอย่างเร่งรีบ พ่อครับ อย่างที่โบราณว่าไว้คนเรารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ พ่อไว้ใจเขามาโดยตลอดแต่ใครจะไปรู้ว่าหมาชงซินอาจจะทรยศในขณะที่พ่อไว้ใจเขาก็เป็นได้นะครับ ผู้เฒ่าซูสูดหายใจอย่างเย็นชา โชเด แกมองไม่เห็นปัญหาพื้นฐานง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ มันช่างทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ อา ซูโชเดไม่รู้ว่าเหตุใดชายชราจึงพูดเช่นนี้ในทันใด เขาเลยกล่าวอย่างเร่งรีบว่า พ่อครับได้โปรดยกโทษให้กับผมที่โง่เขลาเบาปัญญา ขอให้ท่านอธิบายให้กระจ่างด้วยครับ ผู้เฒ่าซูถามอย่างเย็นชา ถ้ามีใครซื้อตัวหมาชงซินได้เพื่อจัดการกับตระกูลซู แล้วทำไมเขาต้องให้หมาชงซินจัดการกับจื้อหยูด้วยเล่าละหา หมาชงซินเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของฉัน หากเขาสามารถซื้อตัวหมาชงซินได้ทั้งหมดมาฆ่าฉันไม่ดีกว่าเหรอ แม้ว่าเขาจะฆ่าฉันไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ต้องสร้างภัยคุกคามต่อฉันก่อน เหตุใดจึงใช้ความพยายามอย่างมากกับผู้หญิงอย่างจื้อหยูด้วยล่ะ ซูโชเดเข้าใจในทันทีเหงื่อเย็นเจี๊ยบทำให้หลังของเขาเปียกในทันที และเขาคิดกับตัวเองว่าไม่นึกเลยว่าชายชราจะสั่นไหวยากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะฝืนต่อไปไม่ได้ที่จะโยนความผิดให้หมาชงซินไม่เช่นนั้นชายชราจะสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูโชเดก็เปลี่ยนโฉมหน้าทันทีและกล่าวอย่างเห็นด้วยว่าพ่อครับพอพ่อพูดแบบนี้ผมก็นึกออกทันทีดูเหมือนว่าชงซินไม่ควรทรยศพ่อ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้หักหลังและตอนนี้เราก็ไม่ทราบที่อยู่ของเขา นั่นพิสูจน์ได้ว่าต้องมีคนที่มีอำนาจมากแอบจัดการเรื่องนี้ ฉะนั้นเราต้องระวังตัวให้มาก ผู้เฒ่าซูถูขมับ ฉันยังไม่ได้พิจารณาบุคคลนี้ที่อยู่ข้างหลังเรา ฉันยังคงมีคำถามอื่นๆอีกมากมายที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมหลิวจ้านถึงถูกยิง ดูจากภาพในที่เกิดเหตุรถชนเขาติดกับคอนโทรลห้องเครื่องขนาดนั้น หลิวจ้านยังไงก็จะต้องตายแน่นอน แม้ว่าเขาจะเป็นเทพเซียนก็ไม่มีทางรอด แล้วทำไมถึงมีคนยิงเขาทำไมถึงต้องฆ่ามันในสถานการณ์เช่นนี้ ซูโชเด ดูงุนงงและพูดว่า ก็มันเป็นแบบนี้จริงๆนี่ครับ ในภาพมีความละเอียดสูงที่เราเพิ่งขอ มาเห็นได้ชัดว่าหน้าท้องและร่างกายส่วนล่างของหลิวจ้านถูกขยี้เละหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องยิงหัวเขาหนึ่งนัด ผู้เฒ่าซู ขมวดคิ้วและพึมพำ ถ้าจะให้ฉันคิดเกี่ยวกับมันนะ เนื่องจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นตามแผนที่กำหนด นี่ก็พิสูจน์ว่าทุกอย่างยังคงเป็นไปตามขั้นตอนจนเกิดความผิดพลาดในฉากสุดท้าย กล่าวอีกนัยหนึ่งคือเมื่อทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้ว หมาชงซินจะต้องไปที่นั่น ขณะที่เขาพูดชายชราตอบในใจเล็กน้อย ในเมื่อหมาชงซินอยู่ในที่เกิดเหตุเขาจะตอบสนองอย่างไรเมื่อเห็นจื้อหยูก็นั่งอยู่ในรถของหลิวจ้านด้วย ซูโชเด ทำได้เพียงนึกตามคำพูดของชายชราและพูดว่า ถ้าหมาชงซินไม่หักหลังเราเขาจะต้องตกใจมากเมื่อเห็นจื้อหยู ถูกต้อง ผู้เฒ่าซูพยักหน้า หมาชงซินพบว่ามีจื้อหยูอยู่ในรถด้วย เขาจะต้องตกใจโกรธและถึงกับหวาดกลัว ผู้เฒ่าซูกล่าวต่อว่า ในกรณีนี้หมาชงซินและหลิวจ้านจะมีความขัดแย้งกันอย่างแน่นอน และเขาจะถามหลิวจ้านอย่างแน่นอนว่าใครเป็นคนสุดท้ายที่สั่งให้เขาทำร้ายจื้อหยู ซูโชเด ตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ตามการวิเคราะห์ของชายชราหมาชงซินอาจดึงข้อมูลสำคัญจากหลิวจ้านไป แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ติดต่อกับหลิวจ้านโดยตรง แต่ฉันเองก็ให้คนติดต่อครอบครัวของหลิวจ้าน แล้วขอให้เขาทำสิ่งนี้กับนางสารเลวซูจื้อหยู ภายใต้คำสั่งที่ครอบครัวซูต้องการฆ่าเพิ่มอีกหนึ่งคน ถ้าผู้เฒ่ารู้ข้อมูลนี้เขาต้องรู้ว่าคนที่ต้องการฆ่าเธอคือตระกูลซู เมื่อนั้นฉันจะเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูโชเดก็รีบพูดว่า พ่อครับ ตอนนี้ชาวเน็ตบางคนเริ่มสงสัยว่าตระกูลซูของเราอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตอนนี้ความสำคัญสูงสุดของเราคือการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตอย่างรวดเร็วนะครับ ผู้เฒ่าซูพยักหน้าเล็กน้อยและโพล่งออกมา ดำเนินการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตทันที และในขณะเดียวกันก็ประณามอาชญากรอย่างหลิวจ้าน อย่างร้ายแรงผ่านสื่อและในขณะเดียวกันก็เสนอรางวัล ห้าสิบ ล้านเพื่อรวบรวมเบาะแสอันมีค่า ใครก็ตามที่ช่วยสองแม่ลูกนี้ได้ ฉันจะให้รางวัลหนึ่งร้อยล้านหยวน บทที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า สำหรับจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างซูเฉิงเฟิง เทคนิคโจรจับขโมยเป็นเพียงกลอุบายธรรมดาธรรมดา เหตุผลในการประณามและเสนอรางวัลนั้น แท้จริงแล้วเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชนให้มากที่สุด ในมุมมองของซูเฉิงเฟิงคนส่วนใหญ่เมื่อไม่มีความเข้าใจที่แท้จริงและไม่มีความสามารถที่จะแยกแยะถูกหรือผิด พวกเขาเพียงแค่อาศัยข้อมูลที่ตัวเองได้รับเพื่อตัดสินอย่างคลุมเครือว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิดจริงหรือเท็จ หากพวกเขารับฟังความคิดเห็นในเชิงบวกที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นบ่อยขึ้น พวกเขาจะรู้สึกว่าผลลัพธ์มันต้องเป็นไปตามนั้น แต่ถ้าพวกเขาได้รับความคิดเห็นอีกฝั่งมากเกินไปถึงแม้จะไม่ถูกต้องแต่เมื่อฟังบ่อยๆพวกเขาจะรู้สึกว่าฝ่ายนั้นพูดถูกต้องโดยธรรมชาติ มีคนมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตที่กำลังทำการคาดเดาแบบต่างๆกัน เพราะทุกคนมีปากและทุกคนมีมือพวกเขาสามารถพูดอะไรก็ได้บนโลกโซเชียล ไม่ว่าตระกูลซูจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อทุกคนได้ ดังนั้นสิ่งที่ตระกูลซูต้องทำตอนนี้คือทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อโพสต์ความคิดเห็นเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์ต่อตระกูลซูบนโลกอินเทอร์เน็ต ตราบใดที่มีสุนทรพจน์ที่เป็นประโยชน์และน่าเชื่อถือต่อตระกูลซูมากพอ การคาดเดาทางด้านลบต่อตระกูลซูก็จะถูกลดลงโดยธรรมชาติ เหมือนการด่ากันข้างถนนถ้าคนสิบคนด่าคุณคนเดียวคุณก็จะเถียงสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าคุณสามารถหาคนมาช่วยคุณด่าและสาปแช่งสักหนึ่งหมื่นคนคำด่าของคนทั้งสิบจะพ่ายแพ้โดยธรรมชาติ เมื่อซูโชเดได้ยินคำสั่งของชายชราเขาก็พูดทันทีโดยไม่ลังเลว่าได้ครับพ่อ ผมจะหานักข่าวสื่อและพวกเน็ตไอดอลที่สัมพันธ์กันและให้พวกเขาช่วยเราอีกแรง ผู้เฒ่าซูพยักหน้าเบาๆ ตอนนี้เขาคิดวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นเขาก็รีบพูดกับซูโชเด มีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการให้แกทำในตอนนี้ ซูโชเดรีบพูดว่า ได้ครับพ่อมีคำสั่งอะไรบ้าง ผู้เฒ่าซูพูดอย่างเย็นชา ถ้าจื้อหยูและตู้ไห่ชิงประสบอุบัติเหตุคนที่พาพวกเธอไปจะไม่สามารถไปได้ไกลกับอาการสาหัสแบบนี้ อย่างแน่นอนพวกเขาจะต้องเลือกหาวิธีหลบซ่อนในจินหลิงหรือพื้นที่โดยรอบ ถ้าหากจื้อหยูและตู้ไห่ชิงยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ถ้าดูจากภาพถ่ายในที่เกิดเหตุตอนนี้ทั้งคู่คงได้รับบาดเจ็บสาหัส อาการบาดเจ็บร้ายแรงดังกล่าวคงไม่สามารถรักษาได้โดยคลินิกขนาดเล็กหรือสถานพยาบาลเล็กๆอีกฝ่ายจะต้องส่งทั้งสองไปที่โรงพยาบาลระดับสูงที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอย่างแน่นอน และเป็นไปไม่ได้ที่จะไปได้ไกลเพื่อรับการรักษาในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นแกส่งคนไปปูพรมหาทั่วในจินหลิงและบริเวณรอบๆโดยเฉพาะในโรงพยาบาลทั่วไปในจินหลิง ฉันอยากจะเห็นว่าทั้งคู่เป็นหรือตาย ซูโชเดพยักหน้าอย่างรวดเร็วและกล่าวว่า งั้นผมจะจัดการให้ ผู้เฒ่าซูโบกมือ ไม่เพียงแค่เตรียมการแกต้องไปที่นั่นด้วยตัวเอง หากเหตุการณ์นี้รั่วไหลออกไปตระกูลซูของเราจะต้องพังอย่างแน่นอน ดังนั้นแกต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ซูโชเดพยักหน้า ได้ครับผมจะจัดเครื่องบินและบินตรงไปที่จินหลิงทันที ในขณะนี้มีเสียงดังอยู่นอกประตูห้องทำงานผู้เฒ่าซู ซูจื้อเฟยตะโกนอย่างดุเดือดที่นอกประตู อย่าห้ามฉันฉันอยากจะพบคุณปู่ พ่อบ้านของตระกูลซูกล่าวด้วยความจริงใจว่า นายน้อยครับนายท่านกำลังคุยเรื่องสำคัญกับคุณชายรอง และท่านได้สั่งห้ามใครรบกวน ไม่ได้ ซูจื้อเฟยพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่และน้องสาวของฉันจะเป็นหรือตายก็ยังไม่รู้ ฉันจะต้องถามปู่ของฉันให้แน่ชัด